แค่เธอให้โอกาสสำหรับไอคนอย่างฉันจะสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนั้น
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดี เป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบ
ครับ Official
ไอเพนกวินดูโทรศัพท์ดิ
ทำไมอ่ะ
เพิ่งซื้อมาใหม่ โคตรดี อย่างลื่นดูดิ ลงมาซื้อในตัวเมืองมา เนี่ย
มามาแล้วอ๋ออ๋อ
กล้องอย่างชัด
ทำอะไรกัน
เอ้าคุณไดโนเสาร์กำลังไอ้นี่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตื่นเต้นกับโทรศัพท์ใหม่
ใคร
ทำไมหน้าจอโทรศัพท์มันมันมันมีอะไรคร่าวๆด้วย
อ๋ออ๋อ
เลย
มันอ่าอืมน่าจะเลอะอะไรสักอย่างแหละ ไปห้องใต้ดินมา
อ๋อ
อ๋อ
เอามาได้แล้วเร็ว
แล้วใครสั่งขนมปังกับไข่
ๆ ผมเอง
อ๋อเสียไป อันนี้ของเพนกวินเอาไป เออ
ขอบคุณ
เป็นหวัดเหรอคุณไดโนเสาร์
ใช่ไม่ค่อยสบาย น่าจะเป็นโควิด
เอาชิบหายแล้ว กลับบ้านดิรออะไร
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
แม่
โอเคเอ้ย
พอดีเลี้ยงแมวไว้แพ้ขนแมว
เดี๋ยว นี่ไงไอแมว
เอ้า
ไอลูกเจี๊ยบ
มันทำอะไรอะ
ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล
มีอะไร
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมีเรื่องให้ช่วย
แล้วทำไมไม่เข้ามาล่ะ
อ๋อเอาเอาเอาเนาะ
เออ
ไม่เลยไหม
ไปเอาตรงนี้นี่แหละตรงนี้นี่
อะไรวะเนี่ยฮะ
มันมันในกระโปงอะที่มันแบบแหกปากหน้าบ้านอะ
เป็นคนในตัวเมืองเลยนะเนี่ย มีอะไร
คือมัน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 อะไรแล้วนะ
สะพานสะพาน
อ๋อสะพานขาด
สะพานขาดสะพานตรงไหน
สะพานสะพานไหน
อ่ะสะพานสะพานตรงไหนแล้วนะ
เอ้า
ฮะ
เราไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะอยู่
เอ้า
สะพานตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ
อะไรของลูกเจี๊ยบเนี่ย
โอ๊ะมาก่อนอย่าเพิ่งกินไปไปไปช่วยกันก่อนไปช่วยกันก่อน
แล้ว ทำไมต้องมาตอนกำลังจะกินเนี่ย กี่ อี พี แล้วเนี่ย
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
กิน
เอา
อะไรมาอะไรข้องเนี้ย
กินไม่ต้องกิน
มาถึงบอกตาขานตาขานเลยเนี่ย
สะพาน
สะอะภัตตาคาร
สะพานขาด
ข้าวผัด
อะไรพันพันพัน
มาดูอะ
ไปดูเองคือไป
ไปดูไป
ไป
ทำไมอะเซอร์ไพรส์เหรอวันเกิดเหรอไม่ใช่นะ
ไม่
ก็ไป
คุณเขาถือพานอะไร
เร็ว ไป
อะไรอะโอ้ยมาวุ่นวายอะไรตอนนี้เนี่ย
เออก็คนกำลังจะกินข้าว
เออ
ไอ้ลูกเจี๊ยบแม่งตลอดเลยลูกเจี๊ยบเนี่ย
กำลังจะกินข้าวเช้าเลย
กินเนี่ยข้าวอยู่เนี่ยไม่ต้องกิน
แล้วทำไมต้องช่วย ไหนก็นำซิเอา
มันเป็นเรื่องส่วนรวม
ส่วนรวมตรงไหน ไม่ใช่เรื่องของกูด้วยซ้
เออพวกกูมาหิวข้าวกันเนี่ย
ก็มันเป็นที่ส่วนรวมอ่ะ
ำไหนสะพานอะไรนั่นก็ปกตินะนะ
มึงไม่บอกเทศบาลมาบอกกูทำไมเนี่ย
เออ
เอาแล้วเราจะรู้ไหมอะเราไม่ใช่คนแถวนี้
อ่ะเดินไปสิลูกเจี๊ยบอ่ะเดินไปสิ
แมวน้ำอ่ะแมวแมวเป็นคนแถวนี้ไม่ใช่เหรอแมว
ขอโทษ
ไหนมันมีอะไร
บ้านเดียวกันน่ะ
เนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สะพานขาดจริงด้วย
เออ
ทำเนี้ย
ชิบหายแล้วคนไดโนเสาร์เอาไงวะเนี่ย
เอาอยู่ไหนกันนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อกันอะ
เย้ยเย้ยลื่นเอา
เอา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 ตกน้
อุ้ย
อุ้ยนี่มัน
สนุก
มีเศษ
สนุกแล้ว
น้ำนะลูกวัวตกน้
สนุกบ้าอะไรแบบเพนกวินสะพานขาดเนี่ยเอาไงวะเนี่ย
จะทำไง
วินชอบหนามอะ
เอาไง
โทรโทรแจ้ง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
บ้านก่อน
ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้มะเขือเทศมันมันไอ้นี่นี่ซ่อมซ่อมอะไรเป็นนี่ให้มันซ่อมสะพานนี่
แต่อย่าไปเชื่อมะเขือเทศมากนะมันจบช่างออนไลน์
เอา
บ้านเอียงอยู่เลยไปดูดิ
<laughs> ตายแล้ว
ไม่แต่ก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยให้คนใหญ่คนโตเขามาจัดการเอาเอง
เราแค่ทำให้มันเดินได้เหรอ
ใช่
เดินได้
ไปบ้านมะเขือเทศ
เดินกลับ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ใช่
ไม่เคยไปอะนำเลย
ข้างๆบ้านคุณไดโนเสาร์เลย
เอ้ยไม่ใช่ทางนู้น
ทางเนี้ยถูกแล้ว
ทางนู้น
ทางนี้
อ๋อ
อะไรของไอ้แมว
เมื่อกี้มุกเออ
เปล่าเปล่าเปล่าเมาส์
ดึงหนวดแมงทิ้งเลยนะ
เฮ้ยดึงหนวดมันก็บอกระยะทางมาได้ดิ
มุกอะไร
อะไรมึงเล่นอะไรเนี่ย
ดึงหนวดบอกระยะทาง
ไม่ไม่รู้เหรอแมวแมวใช้หนวดนำทางนะเนี่ยไม่รู้เหรอ
เอาไม่ไม่ไม่เอากูนวดตีนมาตลอดเลยเนี่ย
เออเดินไปเถอะไอ้ฟันน้ำนมเอ้ยไอ้แมวไม่ใช่ฟันน้ำนมเดินไปเร็ว
ๆมันอยู่ไหนอะ
บนเขานั้น
เร็วๆไอ้ลูกแมว
ไหน
อ๋อตรงนู้นตรงนู้น
เห็นไหมไอ้ไอ้บ้านเอียงๆน่ะ
เออบอกแล้วมันจบออนไลน์เยอะอย่างวะ
เนี่ย
ข้างบนน่ะ
มองไม่เห็นอ๋องั้นก็บุกไปเลย
ฟันแท้ออกยังไอ้แมว
เฮ้ย
เอาเป็นลูกแมวไม่ใช่เลย
ห่อหัวเลย
โอ้โห
เอาฟันเชาะหัว
แมวเจ้าขาดจังเลยอะแมว
ไอ้ลูกเจี๊ยบเงียบเลย
ต้องพูดเลย
ออกไข่วันไหนบอกด้วย
เป็ดลูกเจี๊ยบก็ไม่
อะไรนะ
ออกไข่วันไหนบอกด้วย
เลยเดี๋ยวรอข้างล่างนี่แหละ
เอา
เป็นเป็ด
ลูกเจี๊ยบไม่ใช่เลย
เป็นเป็ดเป็ดอะเป็ดอะ
อ่ะให้คนดูคอมเมนต์เอาเป็ดหรือลูกเจี๊ยบอืม
โดนเกงแน่
เอา
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีเก๋เอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศ
เออสวัสดีครับ
สะพานตรงตลาดตลาดไหนใน market อ่ะใช่
ตีเขาสิ
สะพานมันขาด
สะพานขาด
ใช่
จริงดี
เห็นว่าจบช่างมาไปซ่อมให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวเอ้ยผมซ่อมว่างั้น
ใช่เอ้ยแต่มีอะไรให้กินมั้งคอแห้งอ่ะไอ้แมว
เฮ้ยมีพิซซ่าด้วยอ่ะกินพิซซ่า
โอ้ยมีพิซซ่า
พิซซ่าเจ้า
แบ่งกันกินดิไอ้แมวแบ่งกันกิน
ไม่ได้วัวมันอันตรายเดี๋ยว
โอ้ยมีแต่มะเขือเทศอะอะไรครับ
กินกลับไป
ไหนลูกเจี๊ยบ
มีแต่มะเขือเทศอะด้านบนอะ
ไหน
แล้วไปขึ้นไปทำไมห้องนอนเขาวันนั้น
ก็เขาเป็นมะเขือเทศ อุ้ย
โอ้ย
เอาไอ้วัว
หมด
อะไร
มาซ่อมกระจกแล้ววะ
งั้นเราลงไปอีกทางนึง
เอาอีกแล้ว
เอาเลย
เฮ้ยกระโดดมา กระโดดมา
ซ่อมไป
เอาเท้าคืนให้
เร็วมาซ่อมให้หน่อย เร็วเร็ว
เอาไม่หน่อย
เอาเท้าคืนให้
อ่า เสร็จแล้วนะ โอเค ไป ไอเพนกวินไปกินเหมือนเดิม
แล้วคุณไดโน
ไปด้วยช่วยด้วย
ไปไหนอ่ะ
ช่วยก่อน
วัวแล้วไดโนอ่ะ
คุณไดโนเสาร์ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอยู่บ้านอ๋อนี่ไงอยู่นี่
ไงเขายืนรออยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยว
แก
เอาอุปกรณ์มาซ่อมสิเร็ว
อุปกรณ์เลยเหรอกันก่อน
เร็ว
เฮ้ยออกไป
นี่นะของมาพอดี
ไอ้วัวเองจะอุปกรณ์เหรอ
ทำไมมันเยอะจังอะเอาเก็บ
โอ้ก็เยอะอยู่แล้วมันของไว้ซ่อม
อ่ะงั้นเอามา <laughs> เป็นคน
ลิเก้ปะเนี้ย
อ่ะคนละชุดไปลงเร็ว เร็วสิไอ้แมวจับแม่งถอนฝันน้ำนมเลย
กระจกกระจกก็ต้องซ่อมอีกแล้วเดี๋ยวรอบหน้าทำประตูให้ลงมาเลย
ว่าเขือมึงนี่บ่นทุกรอบเลยเนี่ย
ไปเอาคุณไดโนเสาร์เฮ้ยไอ้เพนกวินเอาขวัญเออนั่นแหละไป
ค่าค่าจ้างก็ไม่ได้
ไอ้มันเป็นของส่วนรวมไอ้มะเขือเทศกูจับบี้แม่งเลย
ไม่แต่มะเขือแต่ข่าวว่าจบออนไลน์ไม่ใช่หรอ
โอ้ใช่หลักสูตรจากฮอกวอตส์เลยนะ
โอ้
โอ้
โหจังเลยเป็นมะเขือจริงปะเนี่ย
เฮ้ยกูละเหนื่อยเอามา
เหนื่อยอะไรล่ะ
วันนี้วันหยุดแท้ๆแม่ง
วันนี้วันหยุดรอ
เอามึงเห็นกูเดินเล่นหรือไง
เออใช่คิดอย่างนั้น
เอา
ไงอะ
ซ้อม
ซ้อมไง
อ่าเอาร้องเพลงกับบ๊อบช่างซ้อมได้
อะไรนะ
แล้วเคลียร์ข้างล่างนั่นไหมไอ้มะเขือเทศตอบก่อนสิ
เฮ้ยระวังล้วง
โอ้
ไม่เอานะ
ไอ้เพนกวินเอา
ตีทำไมอ่ะตีทำไม
โอ้ใจเย็นข้างล่างต้องเคลียร์เอามาช่วยกันเร็ว
อะไรนะอะไรเคลียร์นะ
ซ้อม
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไฟพอบ
อ๋อไฟพอบเหรอ
เย้ยไอ้แมวเย้ย
ไอ้มะเขือ
เย้ยเพนกวิน
ว่าอะไรกำลังเคลียร์ไม้ข้างล่าง
สำเนียงคุณคุณนะคนคนคนที่ไหนเนี่ย
โอ้
เอ้ยไอ้แมวอ่ะได้
นี่สนุกอ่ะเล่นอะไรกันอ่ะเล่นด้วย
จะไปถอนฟันน้ำนมมันอยู่ไหน
นี่ทำอะไรอ่ะเล่นด้วยคน
แล้วทำอะไร
ไอ้ลูกแมว
เอ้ยอะไร
อย่าใช้ขวานตีโอ้ยเจ็บชิบหายหมด
อย่าอันตรายเด็กๆอย่าเล่นของมีคม
มึงคนที่ไหนนี่
ลวงไปแล้วมันอ่ะมะเขือเทศลวงไป
เราเราไม่มีรั่ว
รู้ว่าเอาช้างมันเถอะ
รั้วไม่มีแต่พวกมึงอะรั่วแล้วในตอนเนี้ยเอาไงเนี่ยหายแล้ว
มันก็ซ้อมเสร็จแล้วนี่
ข้างล่างยังไม่เคลียร์ไม่เสร็จเลยไอ้เพนกวินลงไปดูให้หน่อยดูด้วยกันนี่ไงเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ลงมา
ลงไป
ทำไมมันขุดยากขุดเย็นจังวะ
หมดเลยใครทำ
ไอ้เครือ
โถ่เอาเอา
ใครทำอะไร
ไอ้
อย่าเล่นอย่าเล่นของมีคม
ยังไม่ได้ถืออะไรเลย
ไอ้ลูกเจี๊ยบ
มึงอะมาชอบได้ไหม
เขียหมดย่างเอา
ไอ้ที่ได้
เอา
ดีเป็นคุยได้
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เอา
ไปซื้อวัสดุมาจากไหนนี่
ทำไมมันอ่อนจัง
กูรู้แล้วใครทำ
มันบอบบางมากเลยดูดิเอลูกเจี๊ยบ เฮ้ยลูกเจี๊ยบขอโทษ
จิกไหมจิกไหม
คุณตำรวจมีคนทำลายสะพาน
ตำรวจหมู
ทำทำลายสะพาน
เอาไงต่อ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็เสร็จแล้วนี่ไง
ตำรวจไม่อยู่ตำรวจไม่อยู่วันนี้
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปตำรวจเอง
กูกูโคตรคิด
อะไร
อะไรกับมึงเนี่ย
ไม่ล่วงหรอก
เสร็จแล้วอะเหลือไงต่อวางรั้วตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แล้วตรงนี้
ตรงนี้มันไม่มีอะดิ
รอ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 เบิร์ไงจาก
ผู้ใหญ่
เทศบาล
เออ
เดี๋ยวแป๊บนะ
ใช่แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนะไปประตูโทรบอกแก๊ปฟูดเดี๋ยวมาส่งก่อนว้าว
อะไรนะ
เฮ้ยชิบหายเอ้าคุณไดโนให้
เฮ้ย
มันจะซ่อมเสร็จไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่เป็นหรอกวันนี้
มันเสร็จตั้งนานแล้วแหละเอาจริงๆอะ
ใครมันพังเล่นนะ
แก๊ปมาพอดีเลย
ไหน
มาส่ง
ไหนแก๊ป
เดี๋ยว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 ไอ้มะเขือมึงบอกมึงต้องฟูดไอ้เหี้ยมึงเอารั้วมาทำไมเนี่ย
ก็สายรู้ว่าจะแก๊ปฟูดบ้าไอ้มันไม่สร้าง
ไอ้เหี้ยมึง
มึงเสกมึงก็บอกเขาสิ
มึงจะไปโก้คนดูทำไม
นี่ไงมึง game mode เนี่ย
ไม่เนี่ยมึงเก็บฟูดเนี่ย
เกมโหมดอะไรไม่มีไม่มีไม่มี
เด็กเป็นเชื้อมึงตายเลยเปรต
เอาลูกเจี๊ยบ
เอาเนี่ย
พี่วัว
เนี่ย
เสร็จแล้วนี่
พี่วัวทำไรอะพี่วัว
ไม่กูว่าคนที่พังสะพานเนี่ยคือมึงสองคนเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ใช่แน่ๆไอ้แมว
เอ้ย
เนี่ยมึงพังอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ลูกเจี๊ยบแน่เลย
พี่วัว
เฮ้ยใครทุบอะไรเนี่ยมันจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้วันเนี้ยเนี่ยซ้อมเสร็จแล้วออกไปจากสะพานจะบนเลยออกไป
อ้าวโดนไล่แล้ว
เขาไล่เราแล้วอ่ะเขาไล่เราอ่ะ
ไล่ก็ไปสิ
สะพานเจ็ด เอฟ ไอ้เหี้ย
เจ็ด เอฟ
เดี๋ยวแตกไอ้เหี้ย
โอ้ลบ F เลย
มันมันไอ้นี่ไงวัสดุมันเก่าแก่วินเทจอะไรอย่างงี้ไง
ต้องต้องโทษเนี่ยต้องโทษเนี่ยใครเนี่ยส่วนกลางส่งมา
มันเมาอะไรวะนั่นน่ะ
โทษมะเขือเนี่ยโทษมะเขือเนี่ยเอาวัสดุไม่ดีมา
ไม่
เอาเอาคืนไป
อำเภอให้มาเนี่ยเขา
เลิกคุยทั้งอำเภอเอาไป
เพื่อล้ามคนเดียวนะรู้ไหม
โอ้
เออไอไอไอเครือ
ว่า
คิดคิดคิดถึงไอ้ล่ามเปล่า
เมื่อกี้ถึง
ไม่ไปหานี่ไงอยู่ในบ้านนะ
เออได้ได้ข้าวพาเด็ก entertain มาด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเด็กไว้ด้วย
ไปไปกิน
ไม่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 ใช่เขานะมึงอะมึง
เดี๋ยวโอ้ยเบิร์ด
แล้วใครทำข้าว
เฮ้ยไปกินด้วยไปคุณไดโนเสาร์เอาอาหารเช้ามากิน
ไดโนทำข้าวให้กินหน่อย
มาเอาดอมากินตรงนี้แม่งเลย
ทำตรงไหนอะ
นี่นี่
ทำข้าวให้กินหน่อย
ชั้นบนชั้นบน
เออบนบนบนสุดเลยบนสุดเลย
นี่เอามีเพื่อนแล้วไอ้ลูกเจี๊ยบนี่ไงนก
เจี๊ยบเพื่อนมึงมาเนี้ย
เยี่ยม
เอ้ยจะบ้าเราเป็ดโอ้ยเป็ด
ไม่
เนี่ยไอ้พวกสเต็กเอ้ย
เอา
ไอ้วัว
เอาพื้นรั่วอีกแล้ว
ลูกเจี๊ยบทำไมซนจังอะ
ว่าอย่าจบออนไลน์
เออ
แน่ใจเลยว่าผม
เอาเอา
เอา
หมดแล้วไอ้
หาโต๊ะใหญ่ๆมานั่งกินกันดีกว่านี้ไงเอา
โต๊ะ
อ่ะนั่งกินมา
เออ
เออนี่พิซซ่าสูตรเด็ดเอามาจากในเมือง
ไอพิซซ่านี้มันจากซีรีส์ไอหนึ่งร้อยวันนั่นปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไอแมวมานี่สิเด็กก็นั่งได้มาโทษลูกแมวน่ะ
เอาไปแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
ราคารั่ว
ค่าตอบแทนฟันน้ำนมหนึ่งซี่
เองเอง game mode แล้วก็เองก็เพิ่มโต๊ะดิ
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีโต๊ะอยู่ในตัว
เอามาเอามา
มาแล้วคนขโมยโต๊ะ
เร็วๆไอ้ลูกแมว
ก็ได้
โอ้วางผิดด้านด้วย
ไอ้ลูกแมวกับไอ้ลูกเจี๊ยบเป็นอะไรเนี้ยก็มานั่งสิ
กินอยู่
โอ้ยมึงทุบแค่เก้าอี้พอยังทุบพื้นน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
ต้องวันไม่โดนอ่ะ
เอานั่ง
เนี่ยต้องไปบอกกรมส่วนกลางแล้ววัสดุไม่มีคุณภาพ
โอ้โหไอ้ไอ้มะเขืออาบน้ำบ้างปะเนี่ย
อาบสิ
เฮ้ยไอ้มะเขือในในระดับเลขหนึ่งหนึ่งถึงสิบดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยกินโอ้
อือหือเนี่ย
คอเลยกิน
บุหรี่เนี่ย
ผมไม่ได้สูบบุหรี่
ไม่ถึงบุหรี่
บูลลี่บูลลี่
อ๋อบุหรี่
เอาพิซซ่าลอยได้ประวัติการโลก
เมจิกเมจิก
Amazing
ฮอกวอตส์ไงก็คุณมาคือบอกฮอกวอตส์อ่ะเขาจะจากฮอกวอตส์อ่ะ
เดี๋ยวนะพิซซ่านี้ไม่ได้มาจากฮอกวอตส์นะ
เดี๋ยวอยู่
เฮ้ยชานม
พัสดุไง
ชาเขียว
อ๋อเหรอ
ชาเขียวจาก
ชาเขียวอร่อยนะ
ครั้งแรกอ่ะแบบมันยังบูดแล้วอ่ะไม่ได้กิน
อะไรของลูกแมวนะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ก็มันบูดแล้วเนี่ย
ถอนฟันมาลงในน้ำแม่งเลย
มันมันไอ้วัวมันมันมันชื่ออะไรนะอะไรนะฟันน้ำนมอะไรนะ
ไอ้แม่ไอ้ลูกแมวมันชื่อมันชื่อมันเป็นแมวมันเป็นลูกแมวอันนั้นน่ะลูกเจี๊ยบเอายังไม่ทันพูดเลยว่าฟันน้ำนม
โอ้ย
แล้วเนี่ย
พังเลย
ไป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 เราได้ข้าวเช้าแล้วมิวเนี่ยเนี่ยอยู่ในตัวเนี่ย
ไปไปไปเจ้า
เอาเอา
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
ยกโตยก
เอา
มึงเป็น
เอา
เอาเอา
แถวบ้านเรียกว่าอะไรรู้ไหมตลกแดกเนี่ย
เออชอบไปตีมือเขานี่ใส่เสีย
อยากลงมา
อย่าพูดความจริง
เออลงไป
เอาจะกินก็กินเอาแล้วล่มอยู่กับกูได้ไงเนี่ยเอานี้เอา
เอา
เอา
ชีวิตกู
เฮ้ยมันมันดึงดึงได้เนี่ยเอาเมื่อกี้
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอาอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยเออ
สรุปเรามาซ่อมหรือเรามาทำให้มันหนักกว่าเดิมเนี่ย
ทำไมมันบอดี้สแลมจังอะ
ทำไมวะ
เปราะบาง
เอ้ย
เฮ้ย
นี่มันเปราะบาง
อะไรลูกเจี๊ยบไอ้นี่มันลูกแมวนี่หว่า
ข้างล่างดีกว่า
เออไปกินข้างล่างดีกว่า
สภาพน่าจะเละ
ไม่อยู่แล้วเด้อลงดีกว่า
ไปกิน ไปกิน
เอ้า
เทสก็ได้
เอา
เอาเล่นสไลเดอร์แล้วกู
ไปกินบ้านไอ้เครือดีกว่า
เอ้ยไปไปบ้านไอ้เขื่อกันดีกว่า ไป
ปะปะปะ
เฮ้ยรอก่อนแป๊บนึง ไป
คนช้าเลี้ยงข้าว
เดี๋ยวเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่นี่ไอ้ไอ้คนในเมืองอ่ะดูให้หน่อย
ฮะ
ว่ามันมันเป็นยังไงนี่นี่นี่
ไหน
เพิ่งซื้อมาใหม่เลยในห้าง
ดูเลย
เออมึงโยนกันพังหมดแล้วตอนเนี้ย
เป็นยังไง
มันยังไม่พังได้ไงคำถามอ่ะ
ไม่พังเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนี่ยมีแอป TikTok ด้วยเนี่ย YouTube Facebook Line Twitter เนี่ย
โอ้
เล่น
ทวิตเตอร์ใช้ทำทำทำอะไร
ที่พูดมานี่คือใช้เป็นบอ
ใช้เป็นสิ Twitter นี่เข้าบ่อยสุดแล้ว
เออมันมันเอาไว้ซอยแนม
อ๋อ
แน่นอน
ไปดีกว่าไป
ก็ถ้าใช้ไปแล้วก็ไม่ต้องแล้วล่ะ
ไม่อยากรู้ว่ามันดีไหม
ดี
ก็แค่นั้นแหละลูกเจี๊ยบไปแล้ว
เออ
ที่แบบว่าไม่มีคนซื้อกันอ่ะ
ถ่าย vlog ไหมทุกคนถ่าย vlog
เออ
สวัสดีชาว Socialcam
โซ
โอ้โหโคตรแก่เลย
โชเซียลไง
โซ
สวัสดีชาวไฮไฟทุกคน
โช Socialcam
โซเชียล
อ๋อโซเชียล
อย่าตีเป็ด
แล้วโชว์แคมด้วย
โชว์แคมไอ้ไอ้ลูกเจี๊ยบอยากโชว์แคมไหม Socialcam
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จักนี่
ไอ้ไอ้ลูกแมวสนไหมลูกแมวเนี่ยเอาเอาเลยเนี่ย Socialcam ไปเลย
รู้รู้จักเอาอยากรู้อะ
ไม่รู้จักอ่ะ
cam แปลว่ากล้องแค่นั้นแหละรู้เอาไว้แค่นั้นพอ
อ๋อแล้วโซเดียมมา
ไม่ใช่โซ
โซโซเดียมอะไรของมึงเนี่ยเอาเฮ้ยมันมีตุ๊กตาด้วยจากตัวเมืองนี่ว่า
ใช่ตุ๊กตาในเมืองเจ้าดัง
มึงคนที่ไหน
สำเนียงเชี่ยเลยเนี่ยเอาคุณไดโนขึ้นไปด้วยเฮ้ยถอยก่อนไอ้เพนกวินลงไปก่อน
คือ
ทานมัน
คือคือคือ
ลงลงไปก่อนสิเดี๋ยวจัดการให้
ทุบสิข้างล่าง
อะไรเนี่ยทำลายเข้าของบ้านคนอื่นอีกแล้ว
ลงไม่ได้
งามไส้แล้วเออแค่นั้นแหละอ่ะ
โอ้โอ้พอบ้านผม
นี่แค่นั้นนะจบจบไปอืมลงมาเอา
มันยังไงอ่ะ
นี่อ่ะกระโดดขึ้นมา
บ้านมึงนี่มีที่อะไรดีบ้างเนี่ย
เอาดอเอาดอนี่
โอ้
อากาศมันร้อนนะ
เออเดี๋ยว
ร้อน
โอ้โอ้ยทำลาย
เย็นชื่นใจสบายสบาย
เอาดอกเกิน
เอาดออยู่กันเอาดอ
เหมือนเหมือนคนมีน้ำตา
โอ้เห็นดวงดาวด้วยตอนกลางคืนนี่น่าจะเห็นนะใช่ไหม
ฝนตก
หนาวเลยโอ้โห
ถ้าฝนตกทำไงนี่
ไปชิบหายแล้วกูฆ่าลูกแมวไป
เอ้ยยังไม่ตาย
เอาเหรอ
เฮ้ย
เป็นไรวะมัน
เอา
เก้าชีวิต
ฝนตก
ไอ้เหี้ยพอดีเลย
ไอ้เพนกวินชอบนี่ชอบน้ำนี่
เพนกวินชอบมีมีหิมะด้วย
แมว
หิมะ
แมวแมวแมวไม่กลัวน้ำแบบแมวตัวเนี้ย
มันเป็นแมวหิมะ
ไอ้แมวอยาก
ไม่ไม่ไม่
เรื่องแมวหลงป่าเปล่าเฮ้ยมี
แล้วมะเขือเทศมันจะ
เออเฮ้ย
ที่นอนเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอาเออว่ะเฮ้ยมามานี่มาฟังเรื่องเล่าเรื่องเล่าแมวหลายสีอะ
ตรงนี้ก็ได้มันไปไม่ได้
กระโดดมาสิ
มานี้สิ
เอารอแป๊บนึงนี่อ่ะอ่ะ ขึ้นมา กระโดดขึ้นมา
ยากจังเลยบ้านเขานี่
เดี๋ยวเล่าเรื่องแมวแมวลายซี่ให้ฟัง
เฮ้ยไปไปบ้านคุณไดโนเสาร์ดีกว่าไปนั่งคุยกัน
ทำอะไรบ้างก็ดีเท่านี้
ไปไป
มันจะพังไหมนะ
ไม่พังสัญญาจะไม่พังแค่เล่าเรื่อง
เดี๋ยวลงแบบผู้ดีก็ได้
ไอ้ไอ้เพนกวินเรื่องนี้ไอ้แมวกับไอ้ลูกเจี๊ยบมันรู้ยังอะ
มันมันมันยังไม่รู้แต่ลองเราให้มันฟังได้มันชอบ
อ่ะมามามา
อย่าอย่าพังบ้านเขานะไอ้เหี้ย
รู้ได้ไงอะ
มานั่งเร็วๆมาฟังเรื่องเล่าเร็ว
ไอ้
มาเร็วมาเร็ว
คุณไดโนคุณไปเอาเก้าอี้ให้เขาสักสองตัวไปเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ยืนเอาก็ได้
มามาไปนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนตรงนี้
ๆไอ้ลูกแมวมานี่เร็ว
ไป
แมว
ๆกูถอนฟันน้ำนมแม่งเลยนี่เฮ้ยเล่น
แมว
ก่อน
กูทุบกับโพเดียมไอ้เหี้ย
มานั่งนี่มามานั่งนี่มาใกล้มือใกล้ตีนเนี่ยเนี่ยข้างๆกูเลยเนี่ยมานี่มา
เหยียบเนี้ยแหละ
ไม่มาตรงเนี้ยเนี่ยดื้อปุ๊บเบิร์ดกะโหลกมา
มาคุณคุณไดโนนั่งนี่คุณไดโน
มานั่งนี่ดิ
นะผมจะเล่าให้ฟังมันมันเป็นแมวตัวหนึ่งเป็นแมวตัวสีขาวแล้วแมวอ่ะก็คือแมวภาษาแมวนะตอนกลางคืนอ่ะมันจะออกจากบ้านไปหาผู้ชายแล้ววันนั้นอ่ะมันก็ไปหาผู้ชายคนนึงเป็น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 ตัวตัวตัวผู้อ่ะแมวตัวผู้อ่ะและแมวตัวผู้อ่ะเป็นตัวสีแดง
อ่ะฮะ
คราวเนี้ยมันก็แบบไปกินเหล้ากันแมวกินมึงมาอยู่นี้ดิไอ้แมวแล้วแมวเนี่ยมันก็ไปกินเหล้ากันคราวเนี้ยพอแมวตัวสีขาวเมาเนี่ยตัวสีแดงก็นั้นแหละสุนเละเลย
ทำอะไร
ทำอะไร
ปี
มันมันคือการอุ้มไข่
อืม
มึงก็ถามจังนะไอ้เหี้ย
เอา
และขานี้เนี่ยขากลับเนี่ยไอ้แมวตัวสีขาวก็แบบเมาไงลืมสลือเดินกลับเขาผิดห้องไปเจอแมวตัวสีเขียวก็โดนอีกคราวนี้ก็โดนแบบเละอีกเลยคราวนี้มันก็ออกจากห้องมาคราวนี้ไม่ลงห้องเข้าห้องไอ้ปุ๊บแม่งมีคนเมาข้างๆห้องเข้าห้องมันอีกเลยเป็นตัวสีฟ้าก็โดนอีกผ่านไปสามเดือนแมวท้องคลอดลูกจะถามว่าไอ้แมวลูกแมวเนี่ยเกิดมาเนี่ยเป็นตัวสีเหลืองถามว่าพ่อมันเนี่ยคือใครไอ้แมว
เอาไอ้แมว
อยู่ปะเนี่ย
แล้ว
แมว
สรุปยังไงนี่
อะไร
มานี่มานี่มีคำถามมีคำถามด้วย
คำถามคำถามสำหรับลูกแมว
มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่ฟังสายเนี่ยคือที่เรามาทั้งหมดอ่ะก็คือจะมีแมวตัวผู้สามตัวแดงเขียวฟ้าและลูกอะเกิดออกมาสีเหลืองตัวเมียตัวสีขาวจะถามว่าใครเป็นพ่อของแมวตัวนี้
ไอ้แดง
ผิด
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
ไม่
ต้องอยากรู้สิ
อยากรู้ก็ได้อยากรู้ก็ได้
นั้นนั้นข้ออีกทีนึง
ข้ออะไร
โอ้ยเหี้ยคนอื่นไอสัตว์ไปเรียกมึงแล้วไอ้เหี้ย
อะไรของเพนกวินวะเนี่ย
เอออะไรของเพนกวิน
โอ้ไปกลับบ้านดีกว่าไปทุกคนแยกย้ายด้วย
โอ้แยกย้าย
ไม่สนุกเลยวันเนี้ย
ข้าวก็ไม่ได้กินสุดท้าย
โอ้วันพักผ่อน
ไอ้ข้าวไม่ได้กินอ่ะกูอ่ะควรพูด
เออว่าลืมกินข้าวเลยเฮ้ย
หิวข้าวแต่ไม่กินข้าวลืม
ไปลงไปในเมืองนี่เราไป
ไอ้ป้าแมวไปไปไป
ลูกแมวลูกเจี๊ยบทั้งหลาย
กันเถอะ
กูจะถอนฟันน้ำนมให้หมดเลยพวกนี้
กูงงกับพวกมึงจริงเลยพอตลก
เฮ้ยอย่าพังกระจกคุณคุณเดโนชิบหายแล้ว
เรียบร้อย
อยู่
ไอ้ลูกเจี๊ยบไอ้ลูกเจี๊ยบนั่นน่ะวิ่งไปแล้วน่ะ
เอา
เอากระจกเบี้ยวไอ้แมวมันไปนู่นมันเอ้า
มาอยู่
มันไปพังกระจกบ้านไอ้เพนกวินชิบหายแล้ว
ได้แล้วโจยไปไปกระจกตำรวจ
กู
ชิบหายแล้ว
บาทละสองบาทห้าสิบ
เฮ้ย
ไอ้แมวพอตุย
ขังไอ้แมวเร็วๆจับไอ้แมวขังเร็วไป
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บแต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมาแค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนละทม